สวัสดีครับ นี่คือ Whelthy Way เราออมเงินไปทำไม นี่คงเป็นคำถามที่หลายคนคงคิดไม่ตกกันในทุกๆวัน การออมเงินเป็นอย่างหนึ่งครับที่มนุษย์ทุกคนรู้จักกันดี การออมเงินคือการ เอ่อ นำเงินส่วนหนึ่งของเราในชีวิตที่เราใช้หรือหามาได้ เก็บไว้ส่วนหนึ่งเพื่อบางสิ่งบางอย่าง เราอาจจะเก็บไว้ซื้อของ อาจจะเก็บไว้เพื่อค่าเทอม เก็บไว้กินอาหารดีๆ หรืออาจจะเก็บไว้เพื่อซื้อของที่เราอยากได้ นั่นแหละครับคือการออมเงิน แต่สิ่งสำคัญคือเราออมไปทำไมล่ะ เอ่อ หลายคนอาจจะมีความคิดว่าถ้าเราไม่ใช้เงินวันนี้ อ่า เราก็จะไม่มีโอกาสได้ใช้ พรุ่งนี้เราอาจจะตายก็ได้ใช่ไหมครับ แต่เหตุผลของการออมเงินจริงๆก็คือ เราออมเงินไว้เผื่อวันพรุ่งนี้ที่เราจะไม่ตาย เราออมเงินไว้เผื่ออีก สิบ ปี อีก ยี่สิบ ปีที่เราจะยังอยู่ บางครั้งเราอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับตัวเอง เราอาจจะมีเรื่องที่ต้องใช้เงิน ส่วนนี้แหละครับที่จะมาทดแทนกันได้ ส่วนที่เราออมมาตั้งแต่เมื่อ ห้า ปีที่แล้ว หรือก่อนหน้าที่เราจะเกิดเหตุการณ์ต่างๆ แล้วเราจะเริ่มออมเงินได้จากตรงไหนดีล่ะ วินัยการออมเงินเป็นอย่างหนึ่งครับที่หลายๆคนอาจจะไม่ตระหนักถึงมันมาก หรือ หรือบางคนอาจจะคิดถึงมันอยู่แล้วก็ดี เราสามารถออมเงินเล็กๆน้อยๆของเราได้ครับ อาจจะเป็นเหรียญที่ได้รับจากตังทอน อาจจะเป็นเงินสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ จากที่เราหามาได้ เพราะว่าแม้จะเป็นส่วนเล็กๆครับ เมื่อเราออมเราจะมีวินัยการออมมากขึ้น เหมือนที่เราฝึกเด็กๆให้กับ ที่โรงเรียนฝึกเด็กๆนะครับ ให้เขาเริ่มออมตั้งแต่เด็กๆ อาจจะวันละห้าบาท สิบบาท แต่อย่างน้อยเขาก็ได้ออม แม้มันจะเป็นจำนวนเงินที่ไม่เยอะครับ แต่ว่ามันสามารถช่วยเด็กๆพวกนั้นได้ หรืออาจจะช่วยเราในปัจจุบันก็ได้ เราอาจจะออมวันละห้าบาท สิบบาทก็ได้ครับ อืม ในบางครั้งเราอาจจะได้เงินมาพิเศษ อาจจะเป็นช่วงปีใหม่ หรือช่วงวันเกิดของตัวเอง เราอาจจะได้เงินมา เราก็มีสิทธิ์เลือกครับ ที่จะเลือกที่จะใช้มันทั้งหมด หรือจะเก็บออมไว้ส่วนหนึ่ง เงินออมเป็นอย่างหนึ่งครับที่มันเติบโตเองได้ ถ้าเราลงทุนมันไปในสักที่หนึ่ง บางคนอาจจะเอาเงินออมที่มีเนี่ยฝากธนาคาร ดอกเบี้ยธนาคารก็อยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึงประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่เกินนี้ มันก็อาจจะเติบโตขึ้นได้ครับ สมมติเราปะเรามีเงินร้อยหนึ่งฝากไปปีหนึ่งอาจจะได้มาเป็นร้อยหนึ่งบาท แต่อย่างหนึ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงในการออมเงินเลยก็คือ เราต้องคำนึงว่าเงินที่เราออมมันชนะเงินเฟ้อหรือเปล่า หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักเงินเฟ้อนะครับ เงินเฟ้อคือ สมมุติเมื่อสิบปีที่แล้วเราซื้อก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชาม อาจจะใช้เงินแค่หนึ่งบาท แต่ปัจจุบันเราใช้เงินถึงห้าสิบบาท นี่คือ อ่า พลังของเงินเฟ้อครับ เงินมันเฟ้อขึ้น ทุกคนมีเงินมาก ทุกคนก็พร้อมที่จะจ่ายในราคาที่แพงขึ้น ฉะนั้นเราก็ต้องทำให้เงินของเรางอกเงยมากกว่าราคาของที่แพงขึ้น ฉะนั้น เอ่อ บางคนอาจจะเลือกที่จะออมเงินในรูปแบบอื่นแทน อาจจะไปซื้อทอง อาจจะซื้อที่ดินเก็บไว้ ซื้อของสะสม นั่นก็เป็นอย่างหนึ่งในการลงทุนนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยก็ทำให้เงินมันไม่จมอยู่กับที่ เงินมันไม่ได้เป็นเงินสด อย่างน้อยมันก็เปลี่ยนเป็นสิ่งของที่จะมีราคาแพงขึ้น หรือบางคนอาจจะไปลงทุนในหุ้น เพราะว่าเขามีความรู้ หุ้นเป็นอย่างหนึ่งครับที่เราจะต้องใช้ความรู้ด้วยในส่วนหนึ่ง แต่ว่าการออมเป็นพื้นฐานหลักของการทำทุกสิ่งอย่างนี้ แล้วถ้าสมมติเรามีเงินต้องใช้ล่ะ มีสถานการณ์ที่เราต้องใช้เงิน เราจะต้องใช้มันในการทำอะไรดี สำรวจตัวเองก่อนครับว่าเรามีปัญหาด้านอะไรบ้างในชีวิต เราอาจจะต้องใช้เงินในการจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับตัวเองหรือเปล่า เรามีโรคประจำตัวหรือเปล่าที่จะต้องใช้เงิน เรามีภาระหน้าที่ในการที่จะต้องส่งเงินกลับบ้านหรือเปล่า หรือเราอาจจะต้อง อ่า เลี้ยงน้อง อาจจะต้องจ่ายเงินเพื่อใครสักคนหนึ่ง อาจจะต้องรักษาใครสักคนหนึ่ง แต่ว่าเป้าหมายของการออมเงินของเราคืออะไรล่ะ เราต้องตั้งเป้าหมายในการออมเงินของเรา เราจะได้เห็นว่า อ่า ในสัก สักระยะเวลาหนึ่ง เราก็คงจะไปถึงเป้าหมายนั้น อาจจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อนก็ได้ครับ เราอาจจะอยากซื้อมือถือสักเครื่องนึง ราคาสักหมื่นนึง ถึงสามหมื่น เราตั้งเป้าหมายไว้ก่อนได้ครับ พอเราเก็บเงินไปในสักระยะหนึ่งจนถึงเป้าหมายของเรา เรามีทางเลือกสองทางครับ คือเราจะซื้อสิ่งนั้น หรือว่าเราจะปล่อยให้เงินตรงนั้นอยู่ที่เดิม ในการใช้ระยะเวลาเก็บเงิน สามหมื่น อาจจะใช้เวลาสักปีหนึ่งครับ อาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้ แต่ว่าทางเลือกในตอนนั้นก็คงเป็นทางเลือกที่ดีไม่แพ้กัน ไม่ว่าเราจะซื้อหรือว่าเราจะยังเก็บเงินนั้นไว้อยู่ เอ่อ เงินล้านหนึ่งสำหรับชีวิตคนคนหนึ่ง ผมคิดว่ามันเก็บได้นะครับ ถ้าสมมติเรามีอายุยืนสักหกสิบปี ก็เฉลี่ยตกวันละแค่เกือบๆห้าสิบบาท ห้าสิบบาทเท่านั้นก็ทำให้มี มี เอ่อ เรามีเงินล้านได้ แต่ไม่ว่ายังไง ไม่ว่าเป้าหมายของแต่ละคนจะเป็นยังไง ความพึงพอใจของเราเป็นอย่างหนึ่งครับที่กำหนดการออมเงินของเราด้วย ไม่ว่าเราจะมีความสุขหรือไม่มีความสุขในการออมเงิน แต่ว่าความพึงพอใจของเราเป็นหลักประกันว่าเราจะออมเงินไปถึงจุดไหน บางคนอาจจะมีเป้าหมายแค่พันเดียว บางคนอาจจะมีเป้าหมายเป็นล้าน แต่ว่าให้เราสนุกกับการออมเงินครับ การออมเงินเป็นอย่างหนึ่งที่จะช่วยเราได้ในสักวันหนึ่งที่เราเดือดร้อน จะช่วยเราในวันหนึ่งที่เราลำบาก นี่คือเหตุผลว่าเราออมเงินไปทำไม ขอบคุณที่รับฟังครับ แล้วพบกันใหม่ใน Whelthy Way ในหนทางของความมั่งคั่งของคุณ ขอบคุณครับ